คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของพี่ทัศน์ไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เนี่ยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็จะเงียบไปหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่ทัศน์กันนะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นกระท่อมรุ่น6x6นะคะ โอ้ยวันก่อนฝนตกแรงมากค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูบริเวณรอบๆกระท่อมรุ่น6x6นะคะ ก็จะมีน้ำไหลเซาะลงมานะคะ ท่านผู้ชมเป็นร่องเลยค่ะ เนี่ยนะคะโอ้โห พังหมดนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ยน้ำไหล มาเต็มเลยเนาะพี่ทัศน์ สวัสดีค่ะพี่ทัศน์ค่ะสวัสดีค่ะอ๋อเป็นยังไงบ้างคะพี่ทัศน์น้ำท่วมบ่พี่
ครับผม ครับสวัสดีครับ น้ำท่วมครับ
โอ
น้ำประมาณนี้เลย
้ โอ้น้ำขึ้นประมาณนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับฝนตก ทั้งวันทั้งคืน
โอ้
ครับ
เพราะว่า
น้ำเซาะหมดเลย
ตกติดต่อกันหลายวันเนาะพี่เนาะอ๋อ
ครับหลายวัน อันนี้ก็ไหลไปตรงนี้แล้วก็ไหลเข้าตรงนี้
โอ้ยกระท่อมก็จะ
ไปลง เสาที่นอนก็เกือบล้มไปข้างหนึ่ง
พังเนาะพี่เนาะ โอ้
<laughs> อันนี้ก็มาดูตรงมันพังตรงนี้
ค่ะ กระท่อมของพี่ทัศน์นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะผุพังหมดแล้วค่ะที่นอนของพี่ทัศน์นะคะ
ที่นอน ครับ
โอ้ยเสาก็จะล้มเนาะพี่เนาะ
ครับ อันนี้เสาถ้าไม่มีรากไม้
โอ
หนุนอยู่ตรงนี้ก็
้โอ้ยใช่เนาะพี่รากไม้
ล้มไปแล้ว ครับ ช่วงนั้น
กั้นอยู่เนาะ
ครับตีหนึ่งผมก็
อ๋อ
ลุกลงมาแล้วมาดูเห็นมันหักก็เลยเอาไม้นี่มาพาดไว้
อ๋อมาผูกเอาไว้เนาะพี่เนาะ
ครับเอาไม้ ครับ ไม่งั้นนอนไม่ได้
โอ้ยผุพังหมดแล้วเนาะพี่ทัศน์เนาะทำยังไงจะถูกลอตเตอรี่เนาะจะได้ช่วยกันสร้างเนาะพี่
<laughs> ครับผม
โอ้ยนี่นะคะ ท่านผู้ชม
กระท่อมคนเฝ้า
กระท่อมของพี่ทัศน์คนเฝ้าหลวงปู่สวงเนาะศิษย์ของหลวงปู่สวงนะคะ
ครับผม
ท่านผู้ชมก็อยู่แบบโอ้ยลำบากมากค่ะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่โอ้ย ถ้า FC ท่านใดอยากจะ มีจิตศรัทธานะคะ ท่านผู้ชมอยากจะร่วมสมทบทุนสร้างที่ให้กับ ศิษย์ของหลวงปู่สวงได้พักพิงอาศัยอยู่ก็สามารถ สอบถามแอดกับพี่ทัศน์ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ เผื่อว่าอยากจะช่วยกันสร้างนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยทรมานมากเลยพี่ทัศน์ เนี่ยนะคะ
อันนี้ก็มีพี่ที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งว่าจะสร้างแต่รอให้มันแห้งก่อน
อ๋อ
ครับ แต่ถ้าใครอยากช่วยสมทบก็ช่วยได้
ค่ะช่วยได้เนาะ
ครับ ครับช่วยได้
ค่ะบอกเบอร์โทรพี่ทัศน์มาอีกรอบค่ะเผื่อว่ามีใครอยากจะร่วมทำบุญแล้วก็อยากให้โทรหาพี่ทัศน์โดยตรงก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ก็087
087ค่ะ
240
087240
ครับ6712
6712เป็นเบอร์ของพี่ทัศน์เองเนาะ
ครับผม เป็นเบอร์ผมโดยตรงเลย
ค่ะเผื่อว่ามี
ครับผม
FC อยากจะร่วมบุญเนาะ
ครับ อยากร่วมสมทบทุน
อยากจะสมทบทุนสร้างที่พักอาศัยให้
ครับ ครับผม
ศิษย์ของหลวงปู่สวงเนาะ <laughs> ค่ะ ก็สามารถโทรหาพี่ทัศน์ได้เนาะ
ครับวันนั้นอันนี้บอกตาม วันนั้นถ้าผมไม่ลุกออกก็น่าจะล้มลงสระ
โอ้ยเนาะทรมานมากเลยพี่ทัศน์
แต่ผมลุกออกก่อนครับ ผมเลยเอาไม้มางัดขึ้นแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
มัดไว้
ค่ะ
ก็เลยนอน ได้ประมาณ30 นาทีก็ ตี 5ก็ลุก แล้วก็มาดูไม้อีกก็เลยเอาตะปูตี
อ๋อ
ก้านไว้
ค่ะ
ก็นอนได้ปกติ
อ๋อแล้วไม่รั่วบอกพี่ทัศน์
มันรั่วก็รั่วบ้างแต่ครับแต่อันนี้มันกั้นไว้แล้ว
อ๋อ เนี่ยนะคะโอ้ยผุพังไปหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ไปหมดแล้ว ครับ <laughs> หลวงปู่ให้นอนแบบนี้ก็ต้องนอนแบบนี้ก่อนครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวหลวงปู่ก็จะให้นั่นแหละพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้หลังใหม่แหละพี่
<laughs>
<laughs> จ้า งวดนี้ฝันได้ยังพี่ทัศน์
อ๋อฝันเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไป
อ๋อ
ดูที่ผมนอนฝันวันนั้นก็ฝันเห็นหลวงปู่อยู่
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ไปดูในป้ายหน้ากระท่อม
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตามพี่ทัศน์ไปดู
ครับผม
ตัวเลขจากความฝันของพี่ทัศน์นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าพี่ทัศน์ก็ฝันแล้วนะคะ เนี่ยนะคะพี่ทัศน์กำลังนำทางไปนะคะ วันนี้ก็จะเงียบไปหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม
อันนี้จะเป็นหินที่หลวงปู่ให้เก็บไว้หินศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านขึ้นบนนี้แล้วก็เยี่ยวใส่
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ยกขึ้น
ค่ะ
ก็จะมีป้ายบอก
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชม
วันนั้นตรงนี้ก็มีตะภาพขึ้นมาตรงนี้
โอ้ขึ้นต
ครับ
รงป้ายนี้เนาะพี่เนาะ
ครับตรงป้ายนี้ก็จะมีสระน้ำแห่งความศรัทธาที่หลวงปู่สวงได้ส่งน้ำปล่อยปลาโยนสิ่งของ
อ๋อ ค่ะ
มันก็ขึ้นมาตรงนี้ตอนแรกน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้
โอ้ใช่ โอ้อันนี้นำเยอะเนาะพี่ค่ะ
ครับ ขึ้นเอาหัวขึ้นมาตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ก็ตะภาพน้ำมันก็อยู่นานพอสมควรแต่ไม่เคยขึ้นมาขึ้นวันนั้นก็จะมีป้ายนี้ก็เลย
ค่ะ โอ้นี่เนาะป้าย4114 เนาะพี่เนาะ
ให้ดูตัวนี้ ครับ ครับ
โอ้ก็ไม่แน่เนาะ
แต่นี่ตา ช่าง
ตาช่างเนาะ
ครับ แต่วันนั้นก็ทำไปก็มีคนคอมเมนต์มาเขาบอกว่าตาช่างตาช่างผมเป็นคนเขมรมันไม่เอกไม่โทผมไม่นับหรอก
อ๋อ
ผมจะนับตาช่างก็ตาช่างก็คือจีนนั่นแหละ
ตาช่างแปลว่า
จีน
จริงเนาะจริงแปลว่าตาช่าง
ครับตาช่างที่ตวง สิ่งของ
อ๋อเอาไว้ช่างของเนาะ
ครับ วันนั้นผมก็บอกเขาว่าตาช่างที่หลวงปู่ทำไว้ก็คือ
จ้ะ
ตัวนี้
อ๋อ
ครับ ถ้ารัก พ่อกับแม่คนโน้นคนนี้ก็ขอให้รักเท่ากัน
อ๋อตาช่างเนาะ
ถ้าแบ่งของก็ขอให้แบ่งเท่ากันหลวงปู่จะไม่ให้ใครหนัก
อ๋อ
ไปข้างใดข้างหนึ่งก็คือตาช่าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อกองไฟของหลวงปู่เนาะ
วันนั้นฝนตก 2 วัน 3 คืนก็จะเอาสังกะสีแผ่นหนึ่งมา
อ๋อมาปิดไว้
ป้ายไว้ไม่ให้ดับก็ยังอยู่ครับ
ค่ะ ก็ยังอยู่ตลอดเนาะพี่เนาะ
ก็ยังดูตลอดผมก็ถ่ายรูปช่วงฝนตกน้ำ
อ๋อค่ะ
ก็มาขนาดนี้ผมก็ถ่ายไว้หมด
โอ้น้ำขึ้นขนาดนี้เลยเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ก็ประมาณนี้ครับ
โอ
แล้วก็ไห้ลลงสระ
ค่ะ
ครับ ในความฝันมาตรงนี้แหละ
อ๋อฝันเห็นตรงจุดนี้ใช่ไหมคะ
ครับฝันคืนวันขึ้น15 ค่ำเดือน
ค่ะอ๋อค่ะพี่
10ครับ นอนฝันประมาณตี 4
ค่ะพี่
ฝันตี 4ฝันว่า
อ๋อ
หลวงปู่ ได้พูดมาให้คนทำ YouTube
อ๋อ
มาเขียนให้ตรงนี้ก็คือเขียนตรงนี้
ค่ะ
เขียนตรงนี้เขียนเป็น เลข1เลข4แล้วก็ ท่านบอกให้เขียน14อีกที่หนึ่งแต่ทำไมท่านให้เขียนเลข7แต่ไม่ได้วรรคมาอย่างนี้เขียนเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เลข4อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่หลวงปู่จะให้ ตัวนี้หรือจะให้ตัวนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
อ๋อคือตรงจุดนี้คือได้
ตรงกลางเลยตรงรูปหลวงปู่เลยหลวงปู่สั่งให้คนทำ YouTube แต่ผมไม่กล้าเอ่ยชื่อเขา
อ๋อให้คนทำ YouTube แล้วก็เป็นคนเขียนให้แต่ว่าหลวงปู่เป็นคนบอกตัวเลข
คนทำ YouTube เป็นคนเขียนให้ เป็นคนบอกตัวเลข
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดู
ไม่แน่นะพี่ทัศน์เผื่อว่าหลวงปู่จะให้ตัวที่ท่านบอกนั่นแหละพี่ทัศน์ตัวใหญ่ๆเลยพี่
ครับ ครับท่านเขียนอย่างนี้ ให้คนยุทธทำ
อ๋อ
YouTube เขียนอย่างนี้อันนี้เป็นเลข1
ค่ะ
เลข4เป็นอย่างนี้
อ๋อจะติดกันเนาะพี่เนาะ
ครับ แต่เลข7เขียนอย่างนี้แต่ท่านบอกว่าเลข1แล้วก็อย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ก็ดูเอาครั้บ
โอ ก็1441 7447ค่ะพี่เนาะ
อันนี้ก็ แล้วแต่ FC จะดูเอา
แล้วพี่ทัศน์ตีเป็นตัวไหนคะพี่
คือหลวงปู่บอกเลข14ให้คนทำ YouTube เขียนแล้วก็ข้างล่างอีกก็บอกว่าเลข4แต่ในความฝันของผมว่าหลวงปู่ไม่ใช่เลข7เหรอ
ค่ะ
หลวงปู่บอกว่าเลข 14ครับเลข14แต่ถ้าดูไปมันได้หลายอย่าง
อ๋อ เลข 14 อ๋อ ค่ะ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าในความฝันพี่ทัศน์ก็บอกว่าหลวงปู่ให้เขียนแบบนี้เนาะ
14ครับให้เขียน14
14นะคะแต่ว่าจะเขียนมา
แต่อันนี้เลข7ผมสงสัยทำไมมันเป็นแบบนี้ปกติเลข7จะมีวรรคมาอย่างนี้
อืม ค่ะ
ครับ แต่ท่านก็บอกว่า14อีก
อ๋อ
ถ้าผมตีผมกลัวมัน144หรือ744
อ๋อ144หรือ744 เนาะถ้าเอาสามตัวเนาะ
ครับ ครับถ้าเอา3ตัว
อภิทัศน์เขียนสามตัวให้ด้วยค่ะ
เขียนตัวไหน144
144กับ744เนาะค่ะ
อันนี้ถ้า7ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ
อ๋อ
แต่นี้ทำไมท่านไม่ให้ยักษ์
ถ้าจับสามตัวก็144กับ744เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
นี่นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะ แอดเชื่อว่าหลวงปู่น่าจะมาให้โชคเนาะพี่เนาะ
ครับ ถ้าท่านไม่ให้ตัวเขียนนี้ที่ท่านบอกหรือท่านจะให้ในป้าย
เพราะว่า อ๋อ
ก็จะเป็นป้ายตัวนี้
ป้ายก็จะ
ครับป้ายตัวนี้จะออกตลอดครับสีแดงเลย
ตัวเลขสีแดงเลยเนาะพี่เนาะโอ้ ค่ะ
แต่ท่านจะให้แบบนี้
โอ้ท่านจะให้เป็น
ครับท่านให้เป็นแนวตั้งก็คือผมจับตัวนั้นที่ท่านให้เขียนแนวตั้ง
แนวตั้งเนาะ อ๋อค่ะ
ถ้าจับแนวตั้งก็คือ311หรือ319อันนี้ตีเป็น9ก็ได้
อ๋อค่ะเนาะเหมือนเลขเก้าจริงๆด้วย
9 อาราบิกแต่1 ไทย3ไทย
ค่ะ
อันนี้ก็422หรือ488
อ๋อค่ะตรงกลางก็00 เนาะ
ครับ แต่ 00 00ก็น่าจะออก3ตัวหน้า3ตัวหลัง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขความฝันของพี่ทัศน์นะคะ
ครับ
ก็ไม่แน่นะคะเผื่อว่าหลวงปู่ท่านจะมาโปรดลูกหลานก็เป็นได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะลองพิจารณาดูว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะ
<laughs>
ก็ถ้าจับแนวตั้งก็319เนาะ
ครับ319หรือ311เหมือนกัน
319หรือไม่ก็ 311นะคะ
<coughs> 1ไทย ครับ
แล้วก็
อันนี้ก็422หรือ488
422กับ488นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ก็จะมองได้หลายมุมหลายตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็แล้วแต่
แต่สังเกตดูที่หลวงปู่ขีดแบบนี้ก็คือ42
อ๋อ42ตัวเนาะพี่สี่
ครับ 42แล้วก็โยงมานี่ก็คือ41ก็ตัวโน้น
อ๋อค่ะ
ครับ
41ก็ตรงกับตาช่างเนาะ
ครับ
4114ค่ะ
ตัวนี้เราตีเป็นเลข7ก็ได้ถ้าเป็นเลข7ไทยมันได้หลายอย่างแต่เราเอาไปมันเยอะเราก็เลยเอาตี488กับ422แล้วก็ 311หรือ319
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับแต่00นี้ก็น่าจะออก3ตัวมันไม่ออกหรอก
อ๋อ ก็ไม่แน่เนาะ
แต่งวดนี้ผมให้วิ่ง3
อ๋องวดนี้พี่ทัศน์
ครับวิ่ง 3ครับ
ชอบ3เนาะ วิ่ง 3ก็ได้นะคะท่านผู้ชมถ้าชอบเลขวิ่งเนาะพี่เนาะ
วิ่ง ครับ ครับวิ่ง 3วิ่ง3 ตัวเดียว
อ๋อ มั่นใจไหมคะพี่ทัศน์
ครับมันใจยกมัน
อ๋อมั่นใจเนาะ
ปากกาตก
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะโอ้ยตัวเลขสีแดงด้วยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็ไม่แน่เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ผม มางงที่หลวงปู่เขียนให้แต่ทำไม มันมีตัวเลขตัวนี้ด้วยน่าจะเขียนให้ทางอื่นก็มาเขียนให้
อ๋อ
YouTube ช่อง YouTube ทำตรงกลางเลยก็คือตัวนั้น14กับ74
จ้ะ สงสัยท่านจะเน้นตัวนี้แหละพี่ 14กับ74เนาะ
ครับ ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมหลวงปู่ก็นั่งยิ้มอยู่นะคะ <laughs> หลวงปู่ท่านจะมาให้โชคกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะสำหรับเลขฝันของพี่ทัศน์นะคะ
แต่ชอบ
มี1441แล้วก็7447เนาะพี่ทัศน์เนาะแล้วก็3ตัวจะมี144แล้วก็744นะคะนี่นะคะก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะถ้าชอบก็รีบจัดซื้อด่วนนะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
เพราะว่า
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านอย่าด่ากันเลย
ไม่ชอบก็ผ่านเนาะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
หลวงปู่ไม่ให้ด่ากันหรอกให้เป็นมิตรภาพครับขอเป็นมิตรภาพดีกว่าอย่าคอมเมนต์ด่ากันเลยมันไม่ดีหรอกผม
แอด อ๋อหลวงปู่ไม่ให้ด่าเนาะ อ๋อ
ดูไปแล้วมันไม่เหมาะสมคือ
อ๋อ ค่ะ
เราอยากแบ่งปันแต่เขาทำไมอยากแบ่งทุกข์
อ๋อ
ขอให้เราแบ่งความดีดีกว่าอย่างผมฝันแบบนี้ผมก็ไม่รู้ว่า
ค่ะเนาะ
เขาจะออกตัวไหน
ค่ะไม่รู้
แต่หลวงปู่บอกแบบนี้ฝันแบบนี้ผมก็บอกแบบนี้
ก็เล่าตามความฝันเนาะพี่เนาะอ๋อ
เล่าตามความฝันก็ไม่ได้ตกแต่งว่าไม่ใช่เห็นเลขนี้เราก็เอามานี้ไม่ใช่
อ๋อค่ะ
อันนี้ต่อหน้าหลวงปู่ถ้าผมโกหก ผมก็อยู่ไม่ได้ตรงนี้
ค่ะพี่อ๋อ
ครับ ผมอยู่กับหลวงปู่ก็ตั้งเห็นหลวงปู่ตั้งแต่อายุ13 ปี
ค่ะ
ถ้าผมไม่ซื่อสัตย์จริงๆผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้
อ๋อค่ะ
ขนาดที่นอนผมยังไม่เคย ว่าจะได้อย่างนู้นนี้แต่มันจำเป็นจริงๆถึงบอก
อ๋อ ค่ะเนาะเพราะว่ามันจะอยู่จะนอนไม่ได้แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ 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 ก็ว่ามีเจ ที่จะมาทำอีกคนหนึ่งแต่ผม
อ๋อ
ยังไม่มั่นใจว่า จะทำช่วงไหนเพราะช่วงนี้ฝนตกมันหาที่ทำไม่ได้จะตั้งตรงไหนจะนอนตรงไหน
อ๋อ ค่ะอ๋อ
ไม่ใช่ว่าไม่มีที่อยู่ตรงศาลาแต่ผมนอนไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ตรงห้องทางนั้นผมนอนไม่ได้
อ๋อหลวงปู่ไม่ให้นอนเนาะ
ครับทำไมว่าถึงนอนไม่ได้เวลานอนปุ๊บเหมือนมีคนเดินมาบอกให้ลุกเหมือนมีคนมา
ค่ะ อ๋อมัน
อันนี้ตามความเชื่อของส่วนบุคคลอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเลือกที่นอน
อ๋อ
ถ้าผมเลือกที่นอนผมนอนไม่ได้หรอกในเต็นท์
ค่ะ อ๋อค่ะพี่อ๋อ 10 กว่าปีนอนในเต็นท์เนาะ
10 กว่าปี ครับ บ้านก็มีอยู่แต่ผมทำไมไม่นอนบ้านคือผมสัญญากับหลวงปู่
อ๋อ ค่ะ
ว่าจะดูแลถึงวันตาย
อ๋อค่ะ
ครับแต่นี่ผมไม่เคยพูดให้ใครฟังครับ
จะรับใช้หลวงปู่จนวันตายเนาะ
เพราะผมเคยได้สิ่งของหลวงปู่อย่างที่ผมให้
ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าผมให้ด้วย ให้ปุ๊บให้เงินมาไม่ใช่ผมให้ด้วยใจที่ มันมีความรู้สึกในตัวของผมเอง
อ๋อ
หลวงปู่จะให้แบ่งปันอย่างนั้น
ค่ะพี่อ๋อ
ครับ ถ้าไม่มีความรู้สึกผมให้ไม่ได้
อ๋อ
ครับไม่ใช่ว่าให้ทุกคน
ค่ะ
ครับ มันมีความรู้สึกเหมือนหลวงปู่บอกว่าให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้
อ๋อ
ครับ อันนี้เอาไปแล้วก็ให้รักษาดีๆเพราะหลวงปู่ก็อยู่ในสิ่งนั้นสิ่งสำคัญก็คือหลวงปู่จะมี
ค่ะ
ใช้จีวรนี้จะใช้แบบไม่ได้ซัก
อ๋อ
ครับ
แอดก็แขวนคอติดตลอดเลยพี่เนาะ
ครับนั่นแหละคือผมให้ดูแลดีๆ ครับ
แขวนคอไว้จ้ะ
คือผมให้แล้ว ไม่ได้ว่าโอ้ผมให้แล้วคุณให้เงินมาไม่ใช่
อ๋อ
มันมีความรู้สึกว่าให้แล้วเราสบายใจ
อ๋อคืออยากจะให้เนาะ
ครับ อยากจะให้คือมันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เหมือนหลวงปู่บอกว่าให้คนนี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 ้ท่านจะบอกเลย
อ๋อค่ะพี่มั่นใจเหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ครับ ครับก็ 14 ความฝัน14ก็คือ14กับ74
อ๋อ อ๋อ14กับ74 เนาะอ๋อ
ครับแต่ถ้า3 ตัวก็คือ144กับ744ก็มันมาเข้าตัวนี้ก็อันนี้ถ้าเลขป้ายเราชอบเลขป้ายเราก็เอา
ค่ะ อ๋อ
422หรือ488กับ 311 ครับ
ค่ะ ค่ะถ้าชอบเนาะ
ถ้าเราตีแบบนี้มันก็ได้แบบนี้ ครับ
อ๋อ
มันถูกทุกงวดนี่90ก็ออกไปแล้วถูกทุกงวดครับถูกทุกงวดป้ายนี้อยู่ที่เราจับเอาช่องละออง
ใช่เนาะ ค่ะ อ๋อ
channel แล้วก็ฝาก ทุกท่านที่ดูคลิปของละออง channel ก็กดติดตามแล้วก็เราก็
ค่ะ
การคอมเมนต์ก็ขอให้เป็นคำสุภาพ เป็นมิตรภาพเราดีกว่าเป็นคนไทยด้วยกัน
อ๋อค่ะ ค่ะพี่ ค่ะ
อย่าไปว่าอย่าไปด่าเขาเลย เขาอุตส่าห์มาแบ่งปันทำคลิปให้เรามีโชคมีลาภ ก็น่าจะชื่นชมเขา
ค่ะพี่เนาะจะได้มีกำลังใจ
ครับ ครับ จะได้มีกำลังใจ
หาคลิปเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ
ครับใช่ครับ เราอย่าไปเห็นคนล้มและอย่าไปข้ามคือให้กำลังใจถึงแม้ว่าเรา
อืม
ทำดีไม่ดีก็ให้กำลังใจเข้าไป
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ กลับก็มันพูดไม่ออกครับได้แค่นี้
อ่า ค่ะแอดก็ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะที่แบ่งปันความฝันให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ ครับ ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับผมขอให้รวยๆ